ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
มีอะไรบ้างครับที่ยายขายนะฮะ
มีน้ำยากะทิกับผัดไทยจ้า
ปกติมีขายเท่านี้เลยไหมครับยาย
สลับกันนะบางทีก็แกงเขียวหวานบางทีก็ผัดหมี่ผัดซีอิ๊วน้ำจีนน้ำพริก
เอามาเยอะไหมเนี่ยครับ
เอามาก็ร่วม20 ถุงอ่ะแล้วแต่ทำไหวอ่ะ
ยายขายถุงละกี่บาทครับเนี่ย
น้ำยานี่30ผัดหมี่20
อาหารที่มันเป็นแบบ20 บาทแบบเนี้ยนะหายากแล้ว
ไม่มีใครขายแล้วค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมครับ ทำอย่างนี้ต้องตื่นกี่โมงครับเนี่ย
ตี 3กว่าจ้ะ
ยายขายอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วมันกี่โมงถึงหมดอะยาย
แล้วแต่ 7 โมงกว่า
7 โมงกว่าก็หมดแล้วแต่วันไม่เท่ากันมีวันขายไม่หมดบ้างไหม
แล้วแต่ วันไม่เท่ากัน มีค่ะแต่ขายไม่หมดยายก็แจกเขากิน
แล้วพอเหรอครับคุณยาย
พอยายอยู่ได้อะแต่พอนั่นเอา
ยายกินข้าววันละกี่มื้อผมถามหน่อย
กับ 2 มื้อบางทีลูกศิษย์เขาเอากับข้าวเอามาแบบเมื่อกี้เนี่ยเอามาให้
อันนี้เหรอครับคุณยาย
จ้ะอย่างนั้นนะลูก
คนที่หากินเช้าค่ำอย่างเงี้ยก็ลำบากก็เอากับข้าวไงที่เขาใส่บาตรให้ก็เห็นแกแล้วก็สงสารไง
เห็นแกมาตั้งไหนกันไรแล้ว แกลำบากจริงๆอ่ะ เห็นแกอย่างเงี้ยน่าสงสารจ้ะ แกสู้มากๆจ้ะ
เอาอะไรครับ
เอาเลยสะเดาขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
20
อ๋อแล้วนี่สะเดายายไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
นั่นแหละ ต้นที่บ้านมี
สะเดาต้นที่บ้านด้วยเด็ดเด็ดเด็ดมาขายอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้า ลุงก็เด็ด
ก็เก็บขวดขายขึ้นสะเดานี่แหละสองอย่างเนี่ยหน้านี้เก็บสะเดาให้ยายมีอะไรมาก็ทำ
แล้วทำไมคุณยายถึงเลือกมาขายกับข้าวขายของอยู่ตรงเนี้ยครับ
เขาขายมานานแล้วลุงน่ะ
เมนูที่ยายคิดว่าแบบยายทำแล้วอร่อยมากเด็ด
โดยมากจะแกงพวกแกงเขียวหวานแกงอะไรเงี้ยแกงได้ทุกอย่างอะแต่
โอ้แล้วอย่างนี้มีคนสืบทอดยังเนี่ยยาย
ไม่มีเลยลูกหลาน <laughs> อยากจะเป็นไหมล่ะ
เก่งอ่ะเพราะต้องหากินเพื่อเลี้ยงตัวเองอ่ะก็ถือว่าเก่งเขาสู้อยู่แล้ว
แกต้องทำทุกอย่าง แกก็ต้องตื่นแต่มืดเงี้ยทำนู่นทำนี่ไปซื้ออะไรต่ออะไรทุกอย่าง แกไม่มีตังค์ไม่มีอะไรก็ให้แกยืมมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ยายไม่มีลูกหลานเลยครับแล้วยายทุกวันนี้ยายอยู่กับใครครับ
ไม่มี แฟนยายนี่แหละ
อยู่กับคุณตาเหรอครับ
อยู่สองคนตายายแหละตาเขาก็ป่วยไงเป็นโรคหัวใจอ่ะเขาก็ไม่ทำอะไรไม่ค่อยไหวหรอกภาระอยู่ที่ยายหมด
เอาซื้ออะไรไหมครับ โอเคขนมจีนน้ำยาชุดหนึ่งครับ
ขายหมี่อร่อย
อ๋อผัดหมี่อร่อยใช่ไหมครับปกติซื้อบ่อยไหมครับอุดหนุนยายบ่อยไหมผัดหมี่นี่คือชอบมากเลยใช่ไหมครับ
เห็นแต่แกมาคนเดียว แกไม่มีลูก สามีแกก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ต้องมาขายเลี้ยงดูตัวเอง ทุกวันนี้ร่างกายแกก็ไม่ค่อยไหวแล้ว ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง
เวลาแกมาเงี้ยก็ช่วยแกยกของลงบางทีแกตั้งไม่ได้เงี้ยแกมาถึงแกก็บ่นว่าเหนื่อยว่าเมื่อยเราก็เลยบอกอ้าวแล้วจะทำทำไมละเลิกได้แล้วแกก็บอกอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไร
ทำของทุกวันแต่เช้าเนี่ยยายเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
แล้วเหนื่อยอะไรยาย
เหนื่อยตอนเดินอะ
ออกมาขายอย่างเงี้ยครับทุกวันไหมครับคุณยาย
ทุกวันมีความสุขเนี่ยขายของเนี่ยเจอคนนู้นคนนี้ถึงลูกเต้าไม่มีนะยายก็มีความสุขตรงนี้แหละ
ยายอยู่กับตามากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่14นะ
โอ้โหปวดหัวเลย
พ.ศ. 14อ่ะ
51 ปีอยู่กันทุกวันนี้ถามว่ารักไหม
ไม่รักอะแต่ว่าสงสารกัน
สุดท้ายคนเราอยู่ด้วยกันเป็นคู่ชีวิต
คู่ชีวิต
มันไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยความรักตลอดเวลาขนาดนั้นสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันสงสาร
สงสาร
ดูแลซึ่งกันและกัน
ใช่
เป็นเพื่อนกันเพื่อนคุย
เนี่ยทุกวันนี้ก็เหมือนเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ผัวเมีย
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22